ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเล่นตำนานแบ็กวินเทอร์นะ เออ ซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นใครเล่นหรือปิดมาเลยเนาะ เพราะว่าตัวมันกากละมั้งถึงไม่มีคนปิดมาความสามารถคร่าวๆมันก็มีเอ่อชาร์จโล่สร้างเมืองใช่ปะ ชาร์จโล่ดูดจัดนิเทศกาลแล้วก็มีอะไรเนี่ย เอฟเฟกต์น้ำแข็งมีกุหลาบมีป้องกัน มันมีไพ่ป้องกันอะไรนะป้องกันขังคุก ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็ กันวิกอืมคร่าวๆประมาณนี้แหละมาเล่นกันเลย แบ็กวินเทอร์ มาดูว่ามันจะ ออกดีไม่ออกดีเหมือนไอ้ วินเทอร์ปกติเปล่าวินเทอร์ปกติผมเคยจับนะบอกเลยว่ามันไม่ค่อยออกเลย skill อะ ยังยังกำอะ โอ้ยเจอกับอ่าอีโวอีโวผีเสื้อสมุทรตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเอ้ยมันมี buff ด้วยเหรอ buff คืออะไรอ๋อ buff อันนี้อ๋อ buff ป้องกันขโมย marble โอเค ผีเสื้อสมุทรโอ้คิดถึงว่ะสงสัยต้องหยิบมาเล่นบ้างแหละ เข้าธีมฮาโลวีนพอดี มา รอให้เขาเอ่อ ทอยไป แล้วเกลียดพื้นที่สเปรย์มันมากเลยว่ะ เชื่อไหมทอยหน้าถอยหลังเราไม่ออก เอาเป็นกันขังคุกหรือกันเอากันขังคุกแล้วกัน มันมีเอ้ยออกว่ะ มันมีขังคุกด้วยเนาะ กันวิกเรามีแล้วไงกันเอฟเฟกต์อันตรายเราก็มีด้วยมีในออฟ กันวิกเราก็มีในไอจี ผมไม่ออก ทำไมไม่ออก มาครั้งนี้แหละออกชัวร์ เพราะเราจะลงเมืองเดิม อุ้ยเขามีอันนี้ได้ลืมไป แต่เราเอากันขังคุกมานี่หว่าเฮ้อเฮ้อ ช่วยได้ช่วยได้โอ้แต่ว่าโจมตีเขาได้น้อยจังอะ ชิบหายแล้ว <laughs> จะไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยนาย ไหวเบ้า โดดไปเขามีหมวกไหมเนี่ยมีหมวกอยู่ ทะลุเฉย โอ้ยติดขัง อันนี้หมวกไปเนี่ย หมวกป้องกันแต่ป้องกันเขาไม่ออก จัดเป็นเมืองนี้เลยอ่ะแพงๆไปเลย ลงมาได้กู้อ่ะ ปึ๊บ กู้ไป จุกๆหนึ่งบีขอบคุณ เขาจะทำอะไร อย่าบอกนะว่าจะวิกเราอ่ะ ใจเย็นใจเย็น เขาวิกเราได้นะแต่เรามีการวิกนะใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเขาจะล้มเราอ่ะโดนไปแล้ว โดนขังคุก ไม่ใช่โดน โจมตีเออโจมตีด้วยขังคุก ทีนี้เราจะไปไหนวะโอ้พื้นที่สเปรย์มันบังมากเลย บังวิสัยทัศน์ บดบังศักยภาพอะไรพูดอะไรไปทั่ว มา คิดอะไรคิดหนัก งั้นเราทอยสิบสองไปเอาพื้นที่สเปรย์เขาออกก่อนแล้วกัน ได้ล้นสาบด้วย โอเค สาบติด รับการ์ดร้อยไป สาบติดแบบนี้ หมวกก็ทะลุอะดี ไม่ใช่หมวกทะลุ หมวกก็ไม่แสดงผลนะดี ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ถึงอยู่ มาตรงนี้ กระโดดไหม โดด โอเค แต่เมืองเราไม่ค่อยแพงเลยเนาะ เมื่อกี้เรา อ๋อ ทอยครบ ทอยครั้งที่สองแล้วเนาะ ปึ๊บ ติดกุหลาบตาย โหย ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเจอตึงเลยวะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอตึงเลย แต่อยากเจอเลย เอาตัวไก่ๆแบบนี้มาเล่นอ่ะ เจอตึงก็แพ้อยู่ดีอ่ะ แต่ไม่แน่ ทอยคนสองอาจจะชนะก็ได้ ใครจะไปรู้ มาอีกตา เจอ เจอคนเดิมไหมเนี่ย โอ้โห นี่ไงพูดถึงตึง เจอตึงเลย เนี่ย ขอคนสองได้ไหมล่ะ โอ้ย ดับฝันบรรลัย แบบนี้คือวางจอยเลยแบบเนี้ย เอากันขังคุกกันเอฟเฟกต์อันตรายเอาอะไรดี กันเอฟเฟกต์อันตรายมาแล้วกัน เขาไม่มีขังคุกใช่ ไม่มี ทำไงล่ะที่นี่ เราทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดได้เจอกับพระแบบเนี้ย ไม่รู้จะไปทางไหน หน้ามืดตามัว ถอยไป ถอยไป เผื่อเรารอด ดูให้ skill เขาไม่ออก ปึ๊บ แต่ดูเหมือน skill เราอ่ะจะไม่ออกแทนอ่ะ มา เดินไป ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนก็โดนอ่ะ วางไว้ตรงไหนดีวะ อ่ะ ตรงนี้ละกัน จัดงานเพิ่ม โอ้ย ยังได้กลับ แต่กลับไม่ได้แล้ว โดนเนรเทศ อันนี้ห้ามทอยผ่านเขาเนาะ มันจะโดนเนรเทศ โอเค ไม่ทอยผ่านเขานี่ไง โดด อาฮาน โดดจริงด้วย ชิบหายแล้วไง มาถึงก็โดดเลย โดนแล้วไง โล่เรา ป้องกันไว้อยู่ โอเค ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายออกอยู่ หรือว่ารอดไป โอ้โห แต่ตานี้ไม่รอด ตานี้ต้องไป ตานี้ต้องไป ตานี้หมดเวลาแล้ว ถ้าไม่ขัง ขอไม่ขัง สวย ขอไม่ขัง ไม่ขัง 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 โอ้โห อืม ขายเมือง โอ้ ขายเมืองก็ไม่ได้แล้วติดกุหลาบแล้ว โอ้ ไม่อยากสู้เลย ยอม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  สู้ไม่ไหว <laughs> พี่ครับผมขอโทษครับ เอา เอา เอาไก่มาให้ผมตบหน่อยพี่ครับ <laughs> ไอ้สู้ไหว สู้ไหว ถ้าทอยคนสองนะ เออ คนสอง คนสองไหวหมดอ่ะ หรือเปล่าวะ โอ้ เจอเมเลียว เจอ เออ อะไร ตัวแม่ด่านนี้ว่ะ ตำนานด้วย โอ้ เซตจี้ตึง โอ้โห คนแรกอีกแล้ว วิกได้ปะเนี่ย ลอยวิกได้ไหมเนี่ย ลอยวิกได้ แต่คงลอยยากอ่ะ อืม เอา เอา กดไม่ทัน น่าจะเอา โอ้ เอาอะไรมาก็กันไม่ได้อ่ะ มันขโมยตังเราอ่ะ มา ลองดู เราลองวิกดูอ่ะ ให้มันโดดแล้วก็ แล้วก็ Dimension ออก ไม่ดูด ไม่ดูด สร้างเมืองมันมีแลนผุด เดี๋ยวมันจะอันนี้เรา โอ้โห หมดแล้ว ฝันสลายแล้ว Dimension ไม่ออก แล้วชาร์จโล่เราก็ไม่ออกด้วยนะ โอ้โห เวรกรรม สมแล้วเนี่ย ไม่ต่างกันเลยกับไอ้ตัว อะไรนะ ตัวแม่มันอะ ไอ้วินเทอร์สีขาวอะ skill ไม่ออกเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้ย โดนแล้วไง โดนแล้วไง อืม อืม แล้วดูความสามารถมันดิ โคตรยาวอ่ะ แต่มาเล่นจริงนี่ โอ้โห ไม่ออก เปอร์เซ็นต์ก็เยอะ โอ้โห เจอบอส บอสแมป โดนขังคุกอีก หืม เมื่อกี้เราเอากันขังคุกมาไม่ใช่หรอ เฮ้ย มันขังคุกจากไหนวะ อันนี้หรอ อ๋อ อันนี้ เออ ตาย เลี้ยงไม่โตหรอกแบบเนี้ย โอเค แบ็ควินเทอร์ อย่าไปหา อย่าไปหาหยิบมาเล่นนะ skill ก็ช้าช้ากว่าจะทอย กว่าจะโดด กว่าจะนู่นนี่นั่น กว่าจะทำได้แต่ละกิจกรรม ช้าชิบหายเลย โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แบ็ควินเทอร์ก็เก็บเข้าคลัง เจอกัน